หญิงพลอยชมพูประกาศข่าวดี ท้องลูกคนแรกแล้ว ด้านว่าที่คุณลุงกอล์ฟไมค์คอมเมนต์โพสต์น้องสาวแบบแฮปปี้สุดๆ หลังจากที่จูงมือแฟนหนุ่มชาวต่างชาติเข้าวิวาห์สละโสด เมื่อช่วงเดือนธันวาคม เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และลงหลักปักฐานใช้ชีวิตคู่ร่วมกันที่สหรัฐอเมริกาได้เกือบหนึ่งปี ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน หญิงพลอยชมพู นิธิไพศาล น้องสาวสุดที่รักของกอล์ฟพิชยะ และไมค์พิรัตน์ก็ได้ประกาศข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์บน Instagram ส่วนตัว ให้เหล่าเพื่อนพ้องคนบันเทิง และแฟนๆ ได้ร่วมยินดี โดยงานนี้หญิงพลอยชมพูก็ได้เผยคลิปโชว์ที่ตรวจครรภ์ที่ระบุชัดเจนว่ากำลังตั้งท้อง และอัลตราซาวด์ตรวจครรภ์พร้อมกับเขียนแคปชั่นสุดเซอร์ไพรส์ว่า I can't believe this tiny little baby is inside my tummy ซึ่งหลังจากที่สาวหญิงได้เผยโมเมนต์ดังกล่าวไปแล้วนั้น ก็มีบรรดาเพื่อนพ้องคนบันเทิง และแฟนๆคลับจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกันอย่างคับคั่ง และขณะที่ทางด้านพี่ชายสุดหล่ออย่างกอล์ฟไมค์ก็ไม่พลาดเข้ามาสาดอีโมจิที่แสดงถึงความแฮปปี้ที่จะได้เป็นคุณลุงกันรัวๆเลยทีเดียว